สวัสดีครับ วิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยจะจัดงานวิศวกรรมแห่งชาติในปี 2567 นะครับ ซึ่งจัดที่ศูนย์เศรษฐกิจ ปีนี้สาขาวิศวกรรมยานยนต์นะครับ เราได้มีการจัด เสวนาใน 2 หัวข้อเสวนาด้วยกัน หัวข้อแรกนะครับเกี่ยวกับเรื่องของขยะ EV ซึ่ง ขยะ EV เนี่ยประเทศไทยปัจจุบันเนี่ยประเทศไทยเรามีการนำยานยนต์ไฟฟ้ามาใช้งานเยอะมากมาย ทีนี้มันก็อาจจะมีหลายคนสงสัยว่าแล้วก็เป็นห่วงว่า ในอนาคตข้างหน้าเนี่ยถ้าเกิดนำเข้ามาเยอะๆเอา EV เข้ามาเยอะๆแล้วมันจะเกิดขยะอิเล็กทรอนิกส์ขยะอันตรายอะไรต่างๆที่จะเกิดขึ้น กับประเทศไทยไหมนะครับในหัวข้อเสวนาของเราในงานวิศวกรรมปีนี้นะครับ เราจะจัดหัวข้อเสวนาเรื่องของขยะ แบตเตอรี่ EV พระเอกหรือผู้ร้ายนะครับชื่อหัวข้อก็ฟังแล้วน่าจะ ตกใจแล้วใช่ไหมครับ ในการเสวนาครั้งนี้เราจะได้เชิญผู้ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับ งาน EV งานเกี่ยวกับเรื่องของการกำจัดแบตเตอรี่ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานราชการที่ เขาเป็นผู้ควบคุมกฎระเบียบต่างๆเราเชิญผู้เชี่ยวชาญทางด้านแบตเตอรี่ และสุดท้ายก็คือเราเชิญผู้ที่ประกอบ ธุรกิจทางด้าน การเอาแบตเตอรี่ไปประยุกต์ใช้นะครับให้เกิดประโยชน์ นะครับเพื่อที่จะเปิด โอกาสเปิดช่องทางเปิดโลกทัศน์ให้กับผู้ที่สนใจแล้วก็มีความสนใจทางด้านที่จะนำกากแบตเตอรี่ไปใช้งานต่อนี่คือหัวข้อที่1นะครับซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ 24-26 นะครับ กรกฎาคมนะครับที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ หัวข้อที่2ครับ สำหรับสาขาวิศวกรรมยานยนต์ที่จะจัดในหัวข้อที่2ก็เรื่องเกี่ยวกับเรื่องของ พลังงานทดแทน LNG ครับ Low Carbon นะครับ ในเชิงพาณิชย์นะครับ ปัจจุบันเนี่ยรถที่ใช้สำหรับงานขนส่งไม่ว่าจะเป็นรถ10ล้อหรือว่าเทรลเลอร์เนี่ย มีการใช้พลังงานที่เป็นต้นกำเนิดของเครื่องยนต์นะครับอยู่หลายประเภท LNG เป็นพลังงานทางเลือกใหม่ที่ มี ประสิทธิภาพในการเผาไหม้สูงนะครับและเป็นเรื่องใหม่สำหรับประเทศไทย เราวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยเราจะนำเรื่องความรู้เทคโนโลยีต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของ LNG มาเสวนาให้กับทางผู้เข้ารับการอบรมได้รับรู้รับทราบแล้วก็ได้เห็นเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงไป LNG เป็นยังไง LNG มาจากไหนแล้ว LNG มันแตกต่างกับ CNG หรือว่า LPG ที่ผ่านมาเป็นยังไง แล้วมันจะเป็นคู่แข่งกันไหมกับ แบตเตอรี่ไฟฟ้า ในงานเสวนาครั้งนี้เราจะพูดในหัวข้อต่างๆ ที่คลายข้อสงสัยและที่สำคัญที่สุด LNG เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม นะครับ เกิดการเผาไหม้ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ในเครื่องยนต์ครับก็สองหัวข้อหลักของ สาขาวิศวกรรม ยานยนต์ที่จะบรรยายในที่จะจัดการเสวนาใน งานวิศวกรรมแห่งชาตินะครับ นอกจากนั้นนะครับ วิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยเองยังมีหัวข้อต่างๆ ที่จะอบรมให้ความรู้กับวิศวกรท่านผู้สนใจ น้องๆนิสิตนักศึกษาต่างๆ สามารถเข้ามาร่วมงานกันได้นะครับ ในวันที่ 24 ถึง 26 กรกฎาคม 2567 ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์อ้อนิดนึงครับ ปีนี้งานวิศวกรรมแห่งชาติจะยก ระดับความเป็นอินเตอร์มากขึ้นนะครับ โดยที่เราจะมีการจัดงานร่วมกันกับ หน่วยงานที่ support ด้วยกันนะครับ ก็ขอขอบคุณมากครับ แล้วก็สวัสดีครับ